เขาจะตายเหลือตั้งน้อย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับผมโอสกุตานะคะ วันนี้อยู่ใน
วันนี้ฉันได้เทียบกับไอ้ก้อนนี้
ไม่ได้อยู่ในเกม <laughs> โอเคครับ เราก็จะมา ไปที่4แชร์นะครับ วันนี้เราจะมาสอนร้องเพลงกันนะครับ ใครที่รู้แล้วก็อย่าด่าผมนะครับ เพราะผมไม่ต้องการคำด่า ผมต้องการคำชมครับ โอเค เราจะของคุณเต็มแล้วคลิกตกลงเพื่อจะทำความสะอาดตกลง
จริงๆดูได้เป็นพี่
ตกลง ดูมันให้กูทำ
กาหลง จะเยี่ยงไร
ช่างแม่ง
พี่จักมิตายก่อนเอง
โอเคครับ ใช้บัญชีของ Google บวกไปเลยนะครับ
พี่
เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับเพราะต้องออกอภัยด้วยนะครับ
ป้องเอง
เนื่องจาก ไม่ค่อยสบายนะครับ
ทั้งเจ้า
โอเคครับ
และทุกคนในค่าย ให้ดีที่สุด
โอเคนะครับ แล้วเราก็กดค้นหานะครับ แล้วก็เอาเพลงที่เราต้องการ เช่นผมเอาเพลงมันมันมันมังมังนะครับ
ปลาย่างตัวสุดท้ายแล้วจ้ะนะ
ก็
ข้าวก็แทบจะหมดยุ้ง
รอแป๊บนึงนะครับเน็ตช้ามาก
หรือว่าถ้าเจ้าคุณแกจะเป็นปอบ กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะอิ่มเสียที
ก็เป็นเพลงเนาะ
ไม่ได้เลยนะนะ ต้องให้แกกินจนอิ่มหนำ
โอเคครับก็
มิเช่นนั้นแล้วก็
จะต่ออยู่ไหมเนี่ย
แกจะมากินพวกเราแทน
ติ๊กตอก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 
พี่เวนี่ไม่มีใครเกินเองเลยนะอีสา ก็มันจริงนะ กินอะไรก็ไม่อิ่มสักที
เอที่แปดเครื่อง
มาแล้วจ้า
ชิค
แกงป่าหอมหอม
ไม่ต้องเลยครับ กดตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลด
โธ่ใครวะคือผู้โชคร้ายคนนั้นที่จะได้กินแกงฝีมือฉัน
แล้วก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็กดครั้งเดียวก็เท่านั้นก็ จบแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
รู้ว่าเองจะออกเรือนจริงๆหมู